สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Joe Black Pack in Singapore นี่ข้างหลังผมนะฮะเมอร์ไลออนสัญลักษณ์ของประเทศสิงคโปร์นะครับ อยากรู้ใช่ไหมครับว่าผมมาที่นี่ได้อย่างไร เดี๋ยวจะย้อนกลับมาให้ดูกัน แต่ว่าตอนนี้ขอกินน้ำนิดนึง
ผมเริ่มการเดินทางทริปนี้นะครับจากสนามบินสุวรรณภูมิอีกเช่นเคยครับ ด้วยสายการบินแอร์เอเชียนะครับซึ่งมีเที่ยวบินให้เลือกวันละสามเที่ยวบินด้วยกันครับ เหตุผลที่ผมเลือกมาเที่ยวประเทศที่เป็นเกาะเล็กๆแห่งนี้นะครับก็เพราะว่าประเทศสิงคโปร์เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีความน่าสนใจจริงๆครับเมื่อก่อนนะครับประเทศนี้เคยเป็นเมืองท่าครับทำให้มีผู้คนจากทั่วโลกหลั่งไหลกันมามากมายครับและเมื่อคนจำนวนมากมาอยู่รวมกันแล้วเนี่ยจึงเกิดการรวมกลุ่มของประชากรที่มีประเพณีและก็วัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกันจนสุดท้ายประเทศสิงคโปร์จึงกลายเป็นย่านธุรกิจสำคัญของโลกครับและยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกหลายแห่งเลยครับ สำหรับสกุลเงินที่ใช้ในประเทศสิงคโปร์นะครับมีหน่วยเป็นดอลลาร์สิงคโปร์ครับแบ่งเป็นธนบัตรและก็เหรียญซึ่งหน่วยย่อยของดอลลาร์สิงคโปร์เรียกเป็นเซนครับโดยอัตราแลกเปลี่ยนเงินไทยเป็นเงินสิงคโปร์จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า บาทต่อหนึ่งดอลลาร์สิงคโปร์ครับผม สิงคโปร์นับเป็นประเทศที่มีฤดูกาลใกล้เคียงกับภาคใต้ของบ้านเราครับคือมีอากาศร้อนชื้นตลอดทั้งปีและมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกจุดแปด ถึง สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสครับ สำหรับช่วงเวลาที่แนะนำให้มาเที่ยวก็คือเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมครับเพราะเป็นช่วงเวลาที่มีฝนตกน้อยที่สุดอากาศโดยรวมจะปลอดโปร่งครับนับว่าเป็นเวลาที่ดีที่สุดในการไปเที่ยวสิงคโปร์เลยทีเดียวครับ
ฮัชชาตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Terminal หนึ่งฮะลงเครื่องมาก็จะถึงเลยนะครับเรากำลังจะไปที่นู่นครับปุ๊บขึ้น SkyTrain ไปที่ Terminal สองครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะขึ้น เอ็ม อาร์ ที เข้าไปในเมืองกันพร้อมแล้วลุยล่า หลังจากที่ลง SkyTrain Terminal สอง นะครับให้ตามป้ายนี้ไปเลยง่ายๆ Train to City ตามป้ายไปเรื่อยๆเดี๋ยวถึงเมือง ครับตรงนี้นะฮะย่านที่เราจะไปพักคือ Little India นะครับนี่ดูจากแผนที่ของรถ เอ็ม อาร์ ที แล้วเนี่ยอยู่ตรงนี้สายสีม่วงนี่ นะครับ Little India เอ็น อี เจ็ดนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ที่นี่ สนามบินต้องเปลี่ยนขบวนก็เปลี่ยนที่ตรงนี้นะครับนี่ครับเราจะไปที่ Little India ครับ นี่ สามจุดหนึ่งศูนย์ นะครับแล้วเราก็ต้องใส่แบงค์เข้าไป นี่นะครับ ใส่แบงค์สองไปสองใบ ปึ้ง อ๋อแล้วก็ตังทอนทั้งหมดหล่นมาบนช่องเดียวกันเลยนะครับ ช่องบัตรช่องตังทอนได้ไปแล้วไปกันเลย รถไฟที่นี่นะครับจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่ายาวมากพอเราขึ้นมาเนี่ยแล้วเราเดินไปเนี่ยอาจจะถึงสถานีหน้าแล้วนะฮะตรงตรงหัวขบวนนะฮะ ผมว่าบางทีเนี่ยเวลานัดเจอกันควรจะบอกด้วยว่าอยู่โบกี้ที่เท่าไหร่ไม่งั้นเดี๋ยวหากันตายเลย รถไฟใต้ดินที่นี่เชื่อมไปถึงกรุงเทพเลยนะครับเนี่ยฮะตอนนี้เราอยู่ลิตเติ้ลอินเดียแล้วตรงมาเรื่อยๆครับปุ๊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 บ แบงคอกครับ โอ้ยขนลุกขนลุกเดี๋ยวจะได้ไปไหว้วัดพระแก้วกันวัดพระแก้ว มาถึงสถานีปลายทางแล้วนะครับ Little India แต่ที่นี่แปลกไปครับไม่เหมือนบ้านเราเพราะว่า เขาไม่ได้ให้สอดบัตรเขาให้แปะเหมือนเดิมแล้วก็ออกมาได้แล้วบัตรนี้ผมจะทำยังไงนี่ครับ ตู้คืนบัตรคืนบัตรแล้วเราจะได้ตังค์คืนด้วยนี่ไปเสียเข้าไปแฟบ เอาเงินคืนมา เงิน analyzing card please โอ้ เรียบร้อย หนึ่งดอลลาร์ มีคนบอกมานะครับบอกว่าน้ำตรงนี้เนี่ยรับประทานได้นะครับทานแล้วจะช่วยทำให้เลือดลมดีร่างกายแข็งแรงนะครับ
นี่คือเครื่องบิน Airbus ลำใหม่ของ Air Asia ใหม่ทุกอย่าง ใหม่ทุกลำ ยกเว้นผมที่เก่า เก่าประสบการณ์
เครื่องใหม่ใครๆก็บินได้ แอร์เอเชีย